กับผมสิบตรีนรเสนสนุขาม จิตอาสาพระราชทานครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบเอกหญิงนภาพรแก้วเต็ม จิตอาสาพระราชทานค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่อาคารเรียนรู้เรื่องโขนครับ ศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยนะคะ ที่จิตอาสาพระราชทาน และอาคารเรียนรู้เรื่องโขน จะนำพาทุกททุกท่านเข้าไปเรียนรู้เรื่องโขนพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่มีวิทยากรพิเศษของอาคารเรียนรู้เรื่องโขนที่จะมาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับโขนทั้งหมดที่นี่ค่ะ ขออนุญาตให้พี่เขาแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุภาวดีใจฉลาดค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าอีฟนะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่นำชมนิทรรศการของอาคารเรียนรู้เรื่องโขนค่ะ
ค่ะ อยากรู้แล้วสิคะว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง ขออนุญาตให้พี่พาเข้าชมเลยได้ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองค่ะ
อยากทราบว่าความเป็นมาของโขนพระราชทานนี้เป็นมายังไงเหรอครับ
ค่ะสำหรับความเป็นมานะคะของโขนพระราชทานหรือในปัจจุบันนะคะ เราจะเรียกว่าโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนั่นเองค่ะ ความเป็นมาก็เกิดจากพระราชสวนีนะคะของสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นเองค่ะ ได้ได้ตรัสตรัสไว้ว่านะคะถ้าไม่มีใครดูโขนฉันจะดูเอง หลังจากนั้นก็เกิดการฟื้นฟูนะคะ การจัดการแสดงโขนครั้งหนึ่งก็เกิดจากการรวบรวมศิลปะไว้ด้วยกันหลากหลายแขนงนะคะ นั่นก็เป็นอีกจุดประสงค์หนึ่งนะคะที่ก่อตั้งขึ้นมาค่ะ โดยจะร่วมคิดนะคะ ร่วมกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานั่นเองค่ะ เพื่อจะจัดการแสดงโขนในปีแรกนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
ค่ะ
พิมพาภรณ์หรือเครื่องประดับ ล้วนเป็นงานประณีตศิลป์ของช่างฝีมือ ทั้งงานโลหะ งานฝังอัญมณี งานกะไหล่ทอง ซึ่งจัดทำขึ้นอย่างวิจิตรงดงามตามแบบโบราณ การจัดทำพัตราภรณ์หรือเครื่องแต่งกาย จากฝีมือทั้งช่างทอที่ถ่ายทอดความรู้จากครูสู่ศิษย์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและช่างปักที่ได้ฟื้นฟูงานแบบโบราณที่เกือบเลือนหายไป แล้วนำกลับมาพัฒนาให้เหมาะกับการแสดงบนเวทีในปัจจุบัน ยิ่งเมื่อต้องแสงไฟ ก็ยิ่งขับเน้นความวิจิตรงดงาม เพิ่มสุนทรียรสให้งานแสดงโขนตราตรึงใจผู้ชมมากยิ่งขึ้น และเอกลักษณ์สำคัญของการแสดงโขนมูลนิธิทุกครั้ง คือการสร้างสรรค์ฉากและเทคนิคพิเศษ เป็นการผสานความงดงามของศิลปกรรมการสร้างฉากและเครื่องประกอบฉากตามขนบจารีตกับเทคนิคสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว นับเป็นโชคดีของประเทศไทยและคนไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดแสดงโขนมูลนิธิสืบเนื่องมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โขนจึงได้กลับมามีชีวิตชีวาและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ความสำเร็จที่ผ่านมาเกิดจากความทุ่มเทของครูผู้เชี่ยวชาญ ความร่วมมือร่วมใจของเหล่าศิลปินและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ทั้งในฐานะผู้แสดงหรือผู้มีส่วนร่วมในทุกองค์ประกอบ ตลอดจนผู้ชมที่มีโอกาสร่วมกันรักษายอดแห่งนาฏกรรมไทยอันทรงคุณค่าไว้คู่แผ่นดิน
โอ้ยอันนี้คือห้องอะไรคะเนี่ย
ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องจัดแสดงฉากต่างๆนะคะ ที่นำไปใช้ในการแสดงจริงทั้งหมดค่ะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะเรือสำเภาด้านหลังนี้อยู่ในฉากไหนอะคะ
ค่ะสำหรับเรือสำเภานะคะที่เราเห็นค่ะจะเรียกว่าเรือสำเภาหลวงรงกานะคะ ใช้ในการแสดงโขนตอนพีเพสวามิภักดิ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เรือลำนี้นะคะสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยการใช้รีโมทคอนโทรลนะคะ และยังพับการเก็บใบเรือได้เสมือนจริง เป็นการทำงานร่วมกับกองทัพเรือค่ะ แล้วก็ออกแบบโดยท่านอาจารย์สุดสาครชัยเสม
อืม
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะมันนีหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะที่เราเห็นนะคะจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือผีเสื้อสมุทรนะคะ หรือว่าเสื้อเมืองเป็นผู้คุมทางมหาสมุทรของกรุงรงกาค่ะ ลักษณะของเขาและชื่อนะคะ จะไปซ้ำกับเรื่องพระอภัยมณีแต่ว่าเป็นคนละตนกันนะคะ
อ๋อ อ๋ออย่าเข้าใจผิดกันเนาะเดี๋ยวบางคนเขาเข้าใจผิดว่าเป็นของพระอภัยมณีค่ะอุ้ยมีการขยับได้ด้วย
ค่ะที่ผีเสื้อสมุทรสามารถขยับได้แบบนี้นะคะ เพื่อจะสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจขณะผู้ชมได้รับชมจะได้เปิดเอ่อเกิดความสนุกสนานนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วมีรอยผ่าตรงท้องนั่นคือในอ่าฉากไหนอะคะ
ค่ะสำหรับรอยผ่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่หนุมานค่ะได้สืบเส้นทางนะคะ ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากพระรามค่ะ แล้วก็ไปเจอกับผีเสื้อสมุทรตนนี้นะคะ จึงทำการต่อสู้กันค่ะพอต่อสู้แล้วนะคะ เกิดการเพียงพล้ำค่ะ ผีเสื้อสมุทรจึงจับหนุมานกลืนลงท้องไปนะคะ
อืม ค่ะ
แต่หนุมานก็มีฤทธิ์เดชมากค่ะไม่ตายนะคะแหวกท้องออกมาได้จนทำให้เกิดเป็นรอยแผลแบบนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
พัตตาภรณ์ก็คือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ส่วนขนิมพิมพาภรณ์ค่ะก็คือเครื่องประดับนั่นเองค่ะโซนแรกนะคะที่พวกเราเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นงานของเครื่องประดับนะคะ โดยงานของเครื่องประดับก็จะมีทั้งงานโลหะ งานฝังอัญมณี แล้วก็งานกระไหลทองค่ะ โดยเครื่องประดับทั้งหมดเราจะจำลองมาจากเครื่องต้นของพระมหากษัตริย์ค่ะ
อืมแล้วในส่วนตรงนี้มีการได้ใช้แสดงจริงไหมคะ
ค่ะ ก็คือถ้าในตอนไหนที่เราหยิบมานะคะ มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกัน เราก็จะหยิบแต่ละชิ้นไปใช้ค่ะ พอใช้เสร็จเราก็จะเอากลับมาไว้ตรงที่เดิมนั่นเองค่ะ
อืม อ๋อค่ะ ผ่าน
ค่ะ ส่วนในตู้ที่เห็นอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งกำไลข้อมือนะคะ กำไลข้อเท้า สร้อยสังวาลต่างๆนะคะ
โอ้ผ้านี้สวยมากเลยนะคะเนี่ยต้องใช้เอ่อระยะเวลาในการทำนานไหมคะ
ค่ะสำหรับผ้าที่เห็นอยู่ในตู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานของเครื่องแต่งกายนะคะ หรือว่าพัตตาภรณ์นั่นเองค่ะ โดยแต่ละชิ้นเราก็จะแยกชิ้นส่วนทำนะคะ ชิ้นหนึ่งใช้เวลาในการทำประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ โดยส่วนประกอบนะคะจะได้มาจากในตู้นี้ค่ะ เรียกว่าดิ้นนะคะ ดิ้นก็จะมีต่างๆหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ พอมาถักทอไว้แบบนี้จะทำให้ดิ้นนะคะ ก็คือส่งผลให้เสื้อผ้ามีน้ำหนักที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดความคงทนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือผ้าอะไรเหรอครับทำไมสวยจังเลยครับ
ค่ะสำหรับผ้าตรงนี้นะคะก็คือผ้าสบายนางนั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกชื่อว่าผ้าห่มนางนะคะใช้เอ่ยใช้สำหรับตัวนางสวมใส่ค่ะ
อืม
สำหรับสบายนางผืนนี้นะคะ จะใช้วิธีการทำแบบโบราณค่ะ เรียกว่าถักตาชุนนะคะด้วยการถักเป็นตาข่ายคล้ายแหเล็กๆ ชุนลวดลายขึ้นมา แล้วประดับตกแต่งด้วยปีกของแมลงทับค่ะ
อ๋อที่สีเขียวๆนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ วงกลมสีเขียวบนผืนผ้านะคะ ได้มาจากปีกของแมลงทับค่ะ
ค่ะ
ที่ตายตามอายุขัยแล้วนะคะเพราะเวลาที่เขาตายตามอายุขัยปีกจะมีความเงาวาว
อืม
และอยู่คงทนได้ถึง หนึ่งร้อย ปีนั่นเองค่ะ
ค่ะอยากใส่ไหมคะ
ยังก่อนครับ
<laughs> ได้ค่ะ โอ้
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ค่ะก็คือผ้าทอยกเนินธรรมังนะคะ ผ้าทอยกเนินธรรมังมีที่มาที่ไปแหล่งผลิตอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ ที่นั่นนะคะก็จะเป็นศูนย์กลางในการทำผ้าพระราชสำนักค่ะ แต่ก่อนนะคะเราจะใช้ผ้าฝ้ายในการผลิต แต่เดี๋ยวนี้พัฒนาจากการทอผ้าฝ้ายเป็นผ้าไหมนะคะ และผ้าผืนนี้ใช้สำหรับในการแสดงโขนนะคะ ในส่วนของผ้าถุงโจงกระเบนนั่นเองค่ะ
ค่ะในห้องนี้เป็นการจัดแสดงหัวโขนใช่ไหมคะแล้วก็มีการแบ่งหน้าหรือแบ่งกลุ่มด้วยไหมคะ
ใช่ ค่ะ ก็มีการแบ่งกลุ่มนะคะ โซนแรกที่เราเข้ามาค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นวานรหรือว่าลิงนะคะ ตรงข้ามกันก็จะเป็นฝั่งยักษ์ค่ะ ส่วนในตู้ที่เราเห็นก็จะเป็นงานศิลาภรณ์นะคะ งานในส่วนชฎาพระชฎานางแบบนี้ค่ะ
อืม อันนี้คุ้นๆกันไหมคะว่าของลิซ่าที่ลิซ่าใส่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นชฎาน้ำหรือว่ารัดเกล้านะคะ
สวยงาม อ่าแล้วก็การแสดงเนี่ยนักแสดงเขาที่มีการตีลังกากันเขาทำยังไงให้แบบว่าเอ่อหน้าหัวโขนไม่หลุดนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความลับนี้กันนะคะ
นะคะ
อ่ะลองดูที่หัวโขนตัวนี้ก็ได้ค่ะมายาราบนะคะสำหรับหัวโขนที่นำไปการใช้ในการแสดงนะคะ เราจะเจาะรูด้วยกันทั้งหมดสามรูค่ะผู้ชม
อืม
ก็คือจะมีที่ดวงตาสองรู แล้วก็ที่ปากหนึ่งรูเล็กๆค่ะ ที่ปากมีไว้เพื่อให้นักแสดงนะคะคาบเชือกเส้นนี้ค่ะ
อ๋อ
เชือกเส้นนี้ก็คือมีความสำคัญนะคะ เราก็จะทำการสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีไม้โผล่ออกมาตรงรูค่ะ ตัวนี้ที่ต้องคาบเชือกไว้นะคะ เพื่อเป็นการ control หัวโขนให้แน่นขึ้น ก็เลยเป็นที่มานะคะ สงสัยว่าเอ๊ะเพราะอะไรตัวลิงตีลังกาหัวโขนถึงไม่หลุดออกมานั่นเองค่ะ
อ่า ใช่ใช่แล้วเขาหายใจยังไงอะคะ
การสวมใส่หัวโขนนะคะ ก็คืออาจจะยากลำบากในการหายใจ แต่ก็สามารถหายใจได้ปกติค่ะเพราะว่าเราจำกัดเวลาชั่วโมงในการเล่นการแสดงนั่นเองค่ะ
ก็คือหาย อ๋อก็ ก็คือหายใจทางปากด้วยแล้วก็ต้องกัดเชือกตรงนี้อีกโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องกัดเชือกเส้นนี้ไว้ด้วยค่ะ
ค่อนข้างลำบากมากเลยนะคะเนี่ย
กระบวนการการทำหัวโขนมีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับการทำหัวโขนนะคะ ที่นี่ก็จะเลือกใช้การทำหัวโขนแบบโบราณนั่นเองค่ะ การทำหัวโขนแบบโบราณนะคะ เราจะเลือกใช้กระดาษที่ทำมาจากต้นไม้ค่ะ นั่นก็คือต้นข่อย ต้นข่อยที่เราพบเห็นทั่วไปใบหยาบๆสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระดาษข่อยนะคะ บางๆแบบนี้เราจะเรียกอีกชื่อว่ากระดาษเพลาหรือว่าเพลานะคะ ลองจับ เนื้อสัมผัสเขาก็จะบางๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะปั้นแบบขึ้นมาก่อนนะคะ ที่เราเห็นก็จะเป็นดินเหนียวดินเผานะคะ เราจะใช้กระดาษค่ะที่น้องถืออยู่ในมือนะคะ ฉีกให้มีขนาดเท่าหนึ่งฝ่ามือค่ะ
อืม
ผสมกับกาวแป้งเปียกนะคะ เพื่อให้มันเกาะกันได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็แปะทับลงไปบนหุ่นต้นแบบประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ชั้น โดยแต่ละชั้นเราจะกดให้มีผิวเรียบค่ะ
ครับ
พอผิวเรียบแบบนี้แล้วนะคะ จะปล่อยให้แห้งค่ะแต่เมื่อมันแห้งแล้วเราไม่สามารถถอดออกมาได้ เพราะติดกันแน่นได้ดีมากเลยค่ะ เราจึงจะใช้มีดนะคะ มีดปลายแหลมค่ะผ่าออกมานะคะ พอผ่าออกมาก็จะเป็นรอยผ่าแบบนี้ค่ะ
อืม
เราจะใช้ด้ายเข็มปิดเย็บอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้มาในส่วนของขั้นตอนนี้ค่ะ จะมีรอยด้ายเข็มข้างในนะคะ แล้วเราจะใช้กระดาษข่อยนะคะ ปิดทับอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ และส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นหนังวัวนะคะ หนังวัวหนังควายตากแห้งค่ะ เอามาฉลุลายทำในส่วนของก้านเจียกหรือว่าจอนหูนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์ฉลุลายต่างๆค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะแบบโบราณเลย เราจะหาของที่ได้จากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นสีในกระปุกที่เราเห็นค่ะ
อืม
จะเป็นสีที่สกัดมาจากพวกหินตะกอนแร่ธาตุต่างๆนะคะ นั่นก็คือสีฝุ่นค่ะส่วนสีดำๆที่เราเห็นอยู่ในถ้วยแบบนี้นะคะ นั่นก็คือดินสมุกค่ะ ได้จากการที่เอาใบตองไปเผาแห้งเผาไฟนะคะ จนเป็นเขม่าแบบนี้ นำมาผสมกับยางรักอีกทีค่ะ การลงรักปิดทองนะคะ ลงรักค่ะ สีอันนี้จะได้จากธรรมชาติเลยนะคะ ก็คือทาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงกันน้ำกันเหงื่อทั้งด้านนอกด้านใน และตรงในส่วนด้านหน้านะคะ ตรงนี้เราจะได้มาจากดินสบุกนะคะ อ่ามาปั้นขึ้นรูปให้มีลักษณะคล้ายกับพวกดินเหนียวดินน้ำมันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พอได้ขั้นตอนนี้ค่ะ พอได้ขั้นตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ
อ๋อ
ลงรักปิดทองนะคะ ปิดทองเราจะใช้แผ่นทองคำเปลวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าจะมีความเงาวาว แล้วก็ดูสวยกว่าการใช้พวกสีทองทานะคะ
ค่ะ
ส่วนเพชรพลอยตรงนี้เราจะใช้เกรดที่ค่อนข้างดีมีคุณภาพนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการเขียนใบหน้า จะมีเส้นห้องกับเส้นไผ่นะคะ จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูลิ้นจี่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนคร่าวๆค่ะสำหรับการจัดทำหัวโขนแบบโบราณค่ะ
ครับ
ค่ะตรงนี้คือเป็นเบื้องหลังการลงสีการทำหัวโขนใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเพ้นหน้ากากเรซินนะคะ ก็คือจะใช้สีตามยุคสมัยด้วยค่ะ ใช้ร่วมกับสีฝุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีอะคริลิกค่ะ
อืม
น้องก็กำลังเพ้นหน้านะคะ ในส่วนของเส้นห่อเส้นไผ่ค่ะ
อ่าแต่ละหัวโขนนี่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ จริงๆระยะเวลานะคะ การจัดทำหัวโขนก็ประมาณอยู่ที่สามเดือนขึ้นไปค่ะ ขึ้นอยู่กับความยากง่าย
อ๋อ
แล้วก็ยอดของหัวโขนศิลาภรณ์ด้านบนด้วยนะคะ
ค่ะ ในส่วนนี้ก็คือกระดาษข่อยที่ใช้ทำหัวโขนใช่ไหมคะแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรบ้างอะคะเนี่ย
ค่ะสำหรับวิธีการทำกระดาษข่อยนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเราจะเลือกในส่วนของลำต้นแล้วก็กิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะคะ ใช้ได้ทั้งในส่วนกิ่งแล้วก็ลำต้นค่ะ โดยเราจะลอกเปลือกด้านนอกออกนะคะ
อืม
ใช้แต่เนื้อด้านในฉีกให้เป็นฝอยๆนำไปตากแดดให้แห้งค่ะ เพื่อได้ความชื้นนะคะ
แล้วอ่าต้องตากกี่วันถึงจะได้ใบหนึ่งอะคะเนี่ย
สำหรับระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับแสงแดดเลย แล้วก็
อืม
ก็คือถ้าแห้งก็เราก็จะรู้อะค่ะว่าสามารถนำมาใช้งานได้ในส่วนของระยะเวลาก็บางทีอาจจะหลายสัปดาห์ด้วยกันกว่าจะได้กระดาษหนึ่งหนึ่งชิ้นนะคะ
อ๋ออันนั้นคืออ่าต้นข่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นข่อยนะคะ โดยเราจะลอกเปลือกด้านนอกออกใช้แต่เนื้อด้านในแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าแกนไม้เนื้อไม้ค่ะ เราก็จะฉีกให้เป็นฝอยๆแบบนี้นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ
ค่ะ
พอแห้งแล้วเราก็จะเอาไปแช่ต่อในน้ำผสมปูนขาวแล้วก็ต้มต่อในน้ำผสมปูนขาวอีกประมาณ
อืม
สามถึงสี่ วันเพื่อให้เปื่อยนิ่มค่ะ
ค่ะ ก็มาทุบ
ใช่ค่ะ พอเขาเปื่อยนิ่มแล้วนะคะ เราจะยกขึ้นมา อันนี้จะเป็นวิธีการแบบโบราณก็คือทุบเอาค้อนทุบนะคะ บนเขียงไม้ค่ะ แบบแต่ก่อนเลยเราจะใช้พวกเขียงไม้ตะเคียนยาวๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้เราก็จะมีพวกเครื่องทุ่นแรงต่างๆนะคะ
อืม
เพราะว่าเราจะต้องผลิตกระดาษข่อยไว้ใช้ในการจัดทำหัวโขนแล้วก็ทำเป็นสมุดข่อยด้วยค่ะ
อ๋อ อืมใช่ค่ะ
ค่ะและในส่วนนี้นะคะก็คือเราจะเอาเยื่อข่อยที่เราชุบเสร็จแล้วไปใส่ในน้ำนะคะ ในถังน้ำเปล่าเราก็จะกวนให้เข้ากันแล้วก็เทใส่ตะแกรงนะคะ ค่ะในส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่าตะแกรงหรือว่าพะแนงขนาดความหนาความบางขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอากระดาษข่อยไปทำอะไรเลยค่ะเราก็เอาจากในถังน้ำนะคะเทใส่ตะแกรงค่ะ แล้วก็ตบนะคะ ตรงที่มีรูช่องโหว่แล้วก็ยกขึ้นมาจากน้ำค่ะเอียงซ้ายเอียงขวานะคะให้น้ำมันออกได้มากที่สุดค่ะ
อ๋อ อืม
จากนั้นนะคะนำไปพักไว้บริเวณที่ต้องการแล้วใช้ท่อ
ค่ะ
พี วี ซี แบบนี้นะคะอ่ะเราก็จะเอาท่อ พี วี ซี ค่ะรีดน้ำจากบนลงล่างประมาณ สองถึงสาม ครั้งเบาๆนะคะ จากนั้นก็เอาไปตากแดดได้เลยค่ะแดดเมืองไทยบ้านเราค่ะร้อนแบบนี้กระดาษแผ่นเท่านี้แค่ครึ่งวันก็แห้งแล้วค่ะพอแห้งเราก็สามารถลอกแกะออกมาจากตะแกรงได้นะคะหลังจากนั้นก็จะได้กระดาษแบบนั้นเพื่อนำไปใช้งานค่ะ
ค่ะ โหยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะคือที่นี่คือเป็นการรวบรวมเก็บอุปกรณ์ฉากทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะห้องโถงก็คือจะเป็นพื้นที่จัดเก็บฉากต่างๆนั่นเองค่ะโซนแรกนะคะที่เราเห็นด้านซ้ายมือสวยๆตรงนี้นะคะจะเป็นท้องพระโรงกรุงลงกานั่นเองค่ะมักเป็นฉากแรกจะเป็นฉากเปิดโรงนะคะของการแสดงโขนค่ะก็จะมีการเคลื่อนย้ายนำไปใช้งานเกือบทุกปีนะคะ
อืม สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นะ
ค่ะถัดมาด้านนี้นะคะจะเป็นหนุมานค่ะอ่าง ทศกัณฐ์ค่ะเสียงคานกรค่ะใช้ในการแสดงโขนเมื่อปีล่าสุดที่ผ่านมานะคะตอนจากการาวตารนั่นเองค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ถัดไปนะคะจะเป็นโรงพิธีรับหอกโมคสะค่ะใช้ในการแสดงโขนนะคะตอนโมคสะค่ะ
อืม
จะเป็นโรงพิธีที่กุมภกันเขาตั้งไว้ที่ริมแม่น้ำนะคะเพื่อจะรับหอกให้มีฤทธิ์เดชมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะจะเป็นหอกที่เราอาจจะปกติก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ
อืม อ๋อ ค่ะหอกไม่อยู่
ใช่ค่ะ แต่การทำพิธีของเขานะคะณโรงพิธีนี้ก็ต้องยกเลิกออกไปค่ะเพราะว่าทางฝั่งของพระรามนะคะก็จะรับทราบจากพิเภกแล้วก็มาทำลายพิธีค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะส่วนด้านนี้หนุมานตัวใหญ่นะคะที่เราเห็นค่ะจะเรียกว่าหนุมานแปดกรแปดมือสี่พักสี่หน้านะคะใช้ในการแสดงโขนตอนปรากฏทัพนะคะจะเป็นตอนที่หนุมานขยายร่างค่ะเพื่อจะไล่จับแมลงภู่นั่นเอง
อ๋อนี่
ถูกต้องค่ะในมือของเขานะคะนั่นก็คือแมลงภู่ค่ะนัยยะสำคัญในตัวแมลงภู่ก็จะมีดวงจิตหรือว่าหัวใจของมยราบที่ถอดฝากไว้นะคะ
ตัวสูงประมาณสองเมตรได้ไหมคะเอ่อประมาณตึกสองชั้นได้ไหมคะหรือ
ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนั้น
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฉากไฮไลท์ของเราเลยนะคะเจ้าหนุมานทอดกายนั่นเองใช้ในการแสดงโขนตอนสืบมันคานะคะสืบมันคาก็คือจะเป็นตอนที่หนุมานได้รับมอบหมายจากพระรามให้สืบเส้นทางไปยังกรุงลงกาว่าอยู่ที่ไหนนะคะเขาจึงต้องขยายร่างให้มีขนาดใหญ่เพื่อทำตัวเป็นเหมือนสะพานค่ะให้เหล่าทหารวานรตัวเล็กๆนะคะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนั่นเองค่ะในการแสดงหนุมานตัวนี้ก็คือจะสามารถโยงหน้าอ่ะโยงตัวขึ้นลงหันหน้าซ้ายขวาได้นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ
เป็นแบบ ค่ะในส่วนตรงนี้นี่อยู่ในฉากไหนของรามเกียรติ์คะ
ค่ะฉากที่เรากำลังเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฉากหนุมานอมพระพลานั่นเองค่ะ ใช้ในการแสดงโขนด้วยกันทั้งหมดสองตอนนะคะ นั่นก็คือตอนศึกมยราบแล้วก็ตอนสะกดทัพนั่นเองค่ะ
อืม จิ๊บ
ค่ะสำหรับหนุมานทอดอ่าหนุมานอมพระพลาตัวนี้นะคะ ที่เขาขยายร่างให้มีขนาดใหญ่ค่ะ เพื่ออมพระพลาป้องกันพระรามไว้นะคะ อยู่ด้านในป่าของเขาเองค่ะ เพราะก่อนหน้านี้พระรามนะคะ เขาได้ฝันหรือว่านิมิตนะคะ ว่าจะมีคนมาปองร้ายค่ะ เขาจึง อมพระพลาไว้ด้านใน เอามือปิดไว้นะคะ
อืม
แล้วก็คอยกวาดสายตาค่ะหาศัตรูนะคะ แต่ทั้งนี้ค่ะมายาราบนะคะ ก็มาสอดแนมจนทราบว่าพระพาอยู่ด้านในค่ะ เขาจึงใช้กล้องยาวิเศษเป่ายาสลบจึงทำให้เปิดมือออกเห็นพระพาด้านในนะคะจากนั้นก็ลักพาตัวมายาราบไปยังเมืองบาดาลได้สำเร็จค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะพวกศิลปะการประกอบฉากต่างๆของเราก็จะใส่พวกเทคนิคพิเศษต่างๆเข้าไปด้วยค่ะ เพื่อให้สอดรับกับเนื้อเรื่องแล้วก็สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจนะคะ
ค่ะตัวละครก็จะได้มีชีวิตชีวามากขึ้นยิ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้คือห้องอะไรครับ
ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องพื้นที่การจัดเก็บฉากนะคะ หรือว่าเอาไว้สร้างฉากนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นฉากผ้าใบนะคะ ที่เราเห็นด้านหลังนั่นเองค่ะเราจะมีทีมเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือจะเป็นคณะที่ช่วยกันจัดทำนะคะ ระบายสีบนผืนผ้าใบค่ะ วิธีการทำก็คือจะเอาผ้าใบมาปูบนพื้นนะคะ แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ค่ะ ของตึกเรานะคะ ก็ขึ้นจะขึ้นไปบนผืนผ้าใบแล้วก็วาดภาพนั่นเองค่ะ
อืม
และความยากง่ายนะคะ ก็คือระยะเวลาในการทำประมาณ สามถึงสี่ เดือนขึ้นอยู่กับลายลวดลายบนผืนผ้าด้วยค่ะ
อืมนึกนึกว่าเป็นการปริ้นสกรีนอะไรอย่างนี้เฉยๆนะคะเนี่ยใช้ฝีมือคนทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ของเราเองนะคะ
อืม
ที่จะใช้ฝีไม้ลายมือค่ะ ก็คือเป็นงานวาดภาพทั้งทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งผืนผ้าเลย
อืมกว่าจะได้แต่ละผืนนี้ยากลำบากมากเลยนะคะเนี่ยแล้วที่นี่มีการเปิดปิดเวลาวันไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับเวลาเปิดปิดของอาคารเรียนรู้เรื่องโขนนะคะ เราจะหยุดทำการวันจันทร์และวันอังคารค่ะ เปิดทำการนะคะ จะเป็นวันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ ช่วงเวลาในการจำหน่ายบัตรนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะ ถึง สามโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เวลาเข้าชมจะเป็น เก้าโมงครึ่งนะคะ ถึง สี่โมงเย็นนั่นเองค่ะ
ค่ะมีการอ่ามีค่าเข้าชมไหมคะค่าบริการ
ค่ะสำหรับค่าเข้าชมนะคะจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านนะคะสำหรับจะเป็นนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทครึ่งราคานะคะแล้วก็ถ้าเป็นพระภิกษุพระภิกษุสงฆ์ค่ะหรือว่าผู้พิการนะคะผู้ทุพพลภาพค่ะอันนี้ก็สามารถเข้าชมฟรีได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะอ่าพี่อีฟมีเป็นวิทยากรที่นี่มีอะไรจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมบ้างไหมคะ
ค่ะ ในส่วนของอาตอนนี้นะคะ ทางอาคารเรียนรู้เรื่องโขนของเราค่ะ ได้อยู่ในระหว่างการจัดเตรียมงานนะคะ เพื่อจัดแสดงโขนประจำปีนั่นเองค่ะ ในตอนสัตยาภาลี โดยเราจะไปจัดแสดงนะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เกือบจะทุกปีประมาณปลายปีนะคะ และสำหรับปีนี้ค่ะจะเริ่มต้นในวันที่ หก พฤศจิกายนนะคะ ถึง แปด ธันวาคม รวมระยะเวลาก็ประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ และช่องทางในการที่จะสั่งซื้อบัตรนะคะ ก็สั่งซื้อผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้เลย โดยเราเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันแม่ สิบสอง สิงหาที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
มีค่าเข้าชมไหมคะ
มีค่ะ
<laughs> เนาะก็ใครอยากที่จะพาลูกๆหลานๆมาศึกษาหาความรู้ที่นี่นะคะ หรือมาชมความงามวิจิตรศิลป์ที่นี่ ก็ให้มาที่อาคารศูนย์เรียนอาคารเรียนรู้เรื่องโขนกันได้เลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่วิทยากรที่เป็นเกียรติที่ให้ความรู้แก่กับเราในตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้จบการเยี่ยมชมอาคารเรียนรู้เรื่องโขนไปที่เรียบร้อยนะครับ ความรู้ที่ได้ก็คือความเป็นมาของโขนพระราชทานนะครับ และเบื้องหลังการเก็บอุปกรณ์ฉากของโขนพระราชทานครับ เพื่อเป็นการฟื้นฟูและอนุรักษ์โขนพระราชทานไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไปครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยค่ะ
หากมีเหตุด่วนหรือต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อสายด่วนได้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ